ว่ามะนาวหรือ lime มันสามารถจะเอากิ่งไปเพาะได้ จากสภาพที่มันเป็นเนื้อเยื่อเจริญเราก็จะเห็น อย่างที่เคยลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นมะนาว ที่อยู่ติดถนนอันนี้รดน้ำ เรียกว่าทุกวันเลย แต่ก็ยังมีดอก อันนี้ได้ก๊าซคาร์บอนจากคาร์บอนไดออกไซด์เต็มๆเลยอันนี้ ก็อย่างที่เคยบอกว่ามะนาวหรือ lime มันสามารถจะเอากิ่งไปเพาะได้ จากสภาพที่มันเป็นเนื้อเยื่อเจริญเราก็จะเห็นเลยว่า นี่ผมใช้กิ่งนะเนี่ย แล้วก็เสียบลงในแกบดำหรือใช้ดินจืดก็ได้ แล้วให้มันอยู่ในระบบปิด มันก็จะสามารถออกต้นใหม่ได้อย่างที่เห็นเลย พืชที่เป็นตระกูลส้มทำแบบนี้ได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าอันไหนมันทำได้เนี่ยในเน็ตก็จะมีเยอะมากเลย เพราะนั้นมันสามารถหาข้อมูลได้สบายๆเลยในสมัยนี้ โอเค หลังจากที่ชำไปแล้วเนี่ยสามสัปดาห์ ในภาชนะปิดนี่ดินจืดนะครับ เราจะเห็นมันออกยอดเดี๋ยวจะเอามาปลูกละ นี่มะนาวของเราตอนนี้ เดี๋ยวจะเอาอันเนี้ย ลงไปปลูกในภาชนะ อันนี้คือมาจากกิ่งเลย โอเค ดู อ่า เนี่ยนะครับ จากกิ่ง ที่เอามาปักอยู่ในดินจืดหรือในแกบดำก็ได้เนี่ย เราจะเห็นแล้วว่ามันมีรากออกมา อันนี้คือสามสัปดาห์ที่เราตัดมาแล้วเรามาชำ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามีรากแล้ว อันนี้คือพร้อมปลูกแล้วนะครับ เป็นต้นใหม่แล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะเอาปฐมพยาบาล ไอ้ปฐมมันให้มันโตกว่านี้ แล้วก็เอาไปเลี้ยงในสวน โอเค ง่ายครับปอกกล้วย สำหรับพืชหลายๆตัวก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่เราต้องรู้ว่ามันเป็นในส่วนของเนื้อเยื่อเจริญที่สามารถจะ นำมาเพาะเลี้ยงโดยวิธีในการ ที่จะคุมอยู่อย่างนี้ได้หรือเปล่า อาจจะมีวิดีโอแล้วก็ดูจากเรื่องของเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็เนื้อเยื่อก็ได้ บางตัวไม่ต้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาทำอย่างนี้ก็สามารถโตได้เหมือนกัน แต่ถ้ามันไม่สามารถจะทนพวกเชื้อแบคทีเรียได้บางทีมันก็จะตายก่อน ก็ต้องเพาะเลี้ยงในแบบ ในเนื้อเยื่อทำ tissue culture เอา โอเคนะครับ เดี๋ยวจะปลูกละ โอเค แค่กิ่งมะนาวเราก็ได้แล้วครับมะนาวต้นหนึ่ง ไม่ต้องตอนกิ่งไว้ที่ที่ไปแบบกากมะพร้าวปลูกเลยเลยเอาแค่มาจิ้มในแกลบดำหรือดินที่มันเป็นดินจืดแค่นี้ก็สามารถโตได้แล้ว แล้วก็พืชหลายตัวทำอย่างนี้ได้เหมือนกันก็ลองเสิร์ชหาดูในเน็ตนะครับ